ปั๊มน้ำหนึ่งนิ้วโรบินนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่เดินเบาๆ นี่เอาแรงๆ ร้อยสิบลิตรต่อนาทีนะครับพี่ๆ หนึ่งร้อยสิบลิตรต่อนาที โรบิน อี ซี ศูนย์สองห้า จี อาร์ นะครับ อะไหล่เยอะ ตัวนี้ ให้ราคาพิเศษตัวเดียวนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งครับ สองพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ มีประกันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องดึงใหม่ให้ดู ติดง่ายนะ นะครับ วิธีการเล่นก็เติมน้ำในโข่งอย่างเดียวนะครับ อุปกรณ์สายไม่ได้แถมนะครับพี่ นะครับ เกาะแล้วก็กระตุกเบาๆครับ ไม่หนัก ดึงไม่หนักนะครับ อ่ะอันนี้เดินเบานะ กดคันเร่งขึ้นนิดนึง นะครับ มันมีแรงโหลดน้ำ ประมาณนี้ อันนี้เร่งนิดเดียวนะครับ เร่งนิดเดียว อ่า นี่เดินเบา เร่งเครื่อง ประมาณนี้ นี่ เอาไว้ รดน้ำผักนะครับ เคลื่อนย้ายน้ำจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งง่ายๆมันเป็นกระติกนะครับ หิ้วได้นี่ ญี่ปุ่น ถัง ใหม่มีขายแล้ว เสื้อลูกมีขายแล้วนะครับ คาร์บูเรเตอร์ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะ เผื่อใครสนใจนะ ร้อยสิบลิตรต่อนาทีเนี่ยมันรั่วตรงนี้มันเลยดูดไม่ค่อยแรง จริงๆสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ อย่าให้มันรั่ว ถ้าแน่นๆน่ะ แน่นๆหาหายางในมาพันเพิ่มนะ ให้มันแน่นๆเลยนะ มันจะมันจะแรงขึ้นนะครับ นี่มันรั่ว ผมแค่ test ให้พี่ดูว่ามันทำงานได้ปกติแค่นั้นเองครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะ สองพันเก้าร้อย รวมส่งนะ ตัวเดียวนะครับ สวัสดีครับ